นี่ครับมีคนบอกเนี่ยเนี่ย Rein is very bad in this season ไรเป็นตัวละครที่แย่มากๆในซีซั่นนี้ไหมมีคนคิดเหมือนผมด้วยเห็นปะสวัสดีครับชาวเดสเกมเมอร์ท่านที่ผม gongza ครับไว้ข้างในเกมว่าสองหนึ่งแล้ววันนี้จะมาพูดถึงแท้งตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่าโคตรไร้ประโยชน์เลยก็ว่าได้ในส่วน Overwatch สอง ซีซั่นที่ เก้า ครับ จะเป็นตัวไหนนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กด sub แชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับ และก่อนที่รับชมคลิปครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ ผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ เปิดให้บริการมากกว่า สาม ปี สะดวกปลอดภัยแน่นอนครับ และตอนซื้อนะครับ อย่าลืมใส่โค้ด TGBADNESS ครับ เพื่อรับส่วนลด สามเปอร์เซ็นต์ ลดสูงสุดถึง ห้าสิบ บาท เรียกได้ว่าคุ้มค่าแน่นอนครับ โดย Termcodegame นะครับ รับเติมเกม Overwatch สอง ด้วยนะครับ โดยจะมีโปรโมชั่นให้เลือกทั้งสองแบบนะครับ แบบ หนึ่ง คือ ไอ ดี และ Password และแบบที่ สอง แค่ ยู ไอ ดี เท่านั้นครับ โดยไม่ต้องให้รหัสผ่านนะ บอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองแน่นอนครับ และนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับ และฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ อย่าลืมใช้บริการกันนะครับ ซึ่งนั่นก็คือ Reinhardt นั่นเองนะครับ ก็เป็นหนึ่งตัวที่ใน patch นี้นะครับ แม้ว่าจะมีในส่วนของเลือดที่เพิ่มขึ้นมา แต่ Reinhardt นะครับ เป็นแทงที่จะต้องต่อสู้ในระยะประชิด ถูกต้องไหม ซึ่งการต่อสู้ระยะประชิดย่อมมีการโดน damage ถูกต้องไหม มันก็จะไปส่งผลกับ passive ของ ดี พี เอส ที่ลดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมในการ heal ทำให้ Reinhardt เนี่ยแทบจะ heal ได้แทบไม่ขึ้นเลย แถมเป็นตัวละครที่ต้องยืนเข้าไปเนี่ยระยะใกล้ๆ แม้ว่าจะมี damage ตีที่แรงขึ้นแต่ว่า โอ้โหบอกเลยว่า heal กันไม่ทันแน่นอน แถมตัวละครตัวใหญ่อีก เพราะว่า skill นี่คือ damage มันมาจากการตีธรรมดา หรือ Fire Strike ซึ่ง Fire Strike เนี่ย มีแค่สองอัน กว่าจะใช้แต่ละทีเหนื่อยแน่นอน เดี๋ยวลองมาเล่นกันดู ผมบอกเลยว่าน่าจะเป็นหนึ่งตัวที่แทบจะไม่ได้เจอในเกมนี้เลยสำหรับ Reinhardt ครับในในช่วงนี้นะสำหรับ Overwatch สอง ไปไปลองดูว่ามันจะลำบากขนาดไหน มาครับผม เข้าเกมมาแล้วครับ Reinhardt มาดูซิว่าจะเล่นได้ไหมเป็นหนึ่งตัวที่ผมก็ไม่ค่อยเล่นอยู่แล้วนะ ยิ่ง patch นี้ยิ่งไม่เล่นเลย แม้ว่าเลือดจะเยอะนะแต่ก็นั่นแหละครับ <laughs> อ่าฮ่าฮ่าฮ่ามามามาเนี่ยมันกลางโล่ ซึ่งมันก็คือจริงๆอ่ะ มันจะเก่งก็ต่อเมื่อแบบเรามีตัว damage เนี่ยซึ่งโล่จะแตกแล้วเนี่ยยืนรับได้แล้ว <laughs> โอ้โดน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 อืมฟาดดิใครอย่างนี้ฟาดอยู่ อย่างนี้ฟาดอยู่แล้วชนพินอืมอย่างนี้ได้อยู่ ประชิดเท่านั้นประชิดเท่านั้น โอเค อ่าบายเลยครับ เออ ฟาด ฟาด อืมไง เราหิว เราหิว มีคนเหรอ ไปไป อ่าเนี่ยแต่ถ้ายังประชิดได้โหด แต่เล่นลำบากครับบอกเลยคือถ้าโดนคือเมื่อกี้ตอนแรกเราไม่ได้โดน ดี พี เอส ยิง นะครับ เกนจิว่าแล้วเกนจิโดนหินเมื่อกี้ เราก็ทำอะไรไม่ได้ครับได้แต่ไฟ ไฟเบาๆไม่เงียไฟไป <laughs> โดนด้วย โอเคไฟตายต้องต้องแม่นแล้วโลแตก แล้วโชนไปหนึ่งนี่ไง คือถ้ามันโดน damage แล้วอะ โอกาสที่จะฮิวขึ้นคือ ยากมาก เนี่ยพอโดน damage แล้ว คือตอนที่จังหวะมันชนตอนที่ pin นะครับ รายฮาร์มันจะมีจังหวะที่โดนยิงได้สบายมากตอน pin ใช่ไหมแม้ว่า pin ไปชนแล้ว damage มันจะแรงก็เหอะ อืม <laughs> ส่วนใหญ่ในตอนนี้เราจะเห็นซิกมากับดีว่าเป็นเป็นแบบเยอะมากๆนะครับ เอออ่าหลับโอ้ โอ้ตายก็ได้ครับ ถ้าพี่จะมาขนาดนี้ ถ้าพี่จะมาขนาดนี้ก็ตายก็ได้ครับผม <laughs> เล่นยากจริงแต่ damage มันมีแหละคือถ้าเข้าระยะประชิดได้หรือเจอแท้งที่เป็นแบบ ระยะประชิดอะไรเงี้ยก็ก็สู้ได้แต่เป็นเป็นลิง อ่าเป็นลิงเป็นอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่แต่อันนี้ก็สู้ลำบากแต่ถามว่าได้ไหมก็ได้ระดับหนึ่ง เออเออเออสบายสบายอยู่สบายอยู่ถ้าถ้าตีวัดวัดหนึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยสบายดังนั้นบริหารโล่ครับ แต่ตรงนี้คือบริหารโล่จัดๆเลยคือ โล่แตกไม่ได้ครับ ทำไมวะ เขาบ๊อบทำไมอ่ะ อ๋อ โอเค อืม อาเซนเดนน่าจะมาแล้ว อยู่ทันไหม ต้องทันเซนเดนให้โดนให้โดนเซนเท่านั้นนะ อุ้ยโลแตก อืม ลมฮะ ลม แต่มันทำไม่ได้ <laughs> เลื่อนหมดอะ นี่ผมบอกแหละ มัน โดดลงไปทีแล้วก็ถ้าไม่มีเพื่อนฮิวคือตามฮิวก็แทบจะไม่ทัน ในแผ่นนี้ด้วยความที่ support มันฮิวลำบากด้วยครับฮิวแทบไม่ทันด้วย อ่าไม่เอาไม่เอา มันยกแล้ว ยกใครยกใคร อ่านั่นแหละยกมา กันได้กันได้เออโอเค อ่าอย่างน้อยก็มีโล่ฮะ ยังมีแค่โล่เลยฮะ มีรับ damage ครับเนี่ยรับ damage ไปหกพันกว่าแล้ว อ่ะไฟไปฝั่งนู้นไม่ลงมาเราก็อยู่อย่างเงี้ยได้สบายๆครับ คนนี้เลยเหรอ อ่าพอบอมอืมโอ้โหดราก้อนมีคำมี ไล่สับ โอ้ my god ยูจินเครนะเคลีย โอเค ลำบากอยู่ เล่นลำบากจริง ฮึบ โอเค เออ สไปหนึ่งเออได้อยู่ สุดๆแล้วครับ <laughs> ได้แค่นี้แหละฮะ คือมันชนได้หนึ่งตัวมันแทบจะปิด คือมันปิดคิวแน่นอนอะแต่ว่า นั่นแหละครับ มันก็แค่แบบแค่หนึ่งคิวอะ แถมตอนที่กำลังพุ่งเนี่ย โอกาสที่คุณจะโดนกระทืบเยอะมาก ใช่ไหม อืมคือทีมต้องแบบโฟกัสฮิวมากครับซึ่งนั่นแหละครับที่ผมบอกมันฮิวยากขึ้น แต่ถ้าโดนอ่ะมันแรงครับเนี่ย คือถ้าตีหนึ่งหนึ่งอ่ะมาเหอะจริง โอ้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  โอ้เทเซอร์ โอ้โห โดน ทุกทาง คือทราบไม่ได้แล้วอะ <laughs> อะไรฮะทราบแล้วต้อง ต้อง stay with team ซึ่งตอนนี้ทีมเราไม่ได้มีตัว damage ที่ต้องยืนหลังโล่เลย นะครับ คือโอกาสที่จะสู้ได้อะคือต้องมีตัว damage ที่หลังโล่นะครับ อืม นี่ น่าได้อยู่ โชว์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 ไป เออโอ้ทั้งหลับทั้งกระเด็น เออ ฟาดหนึ่งสวยมาก น่าได้ เออ ฟาดโอเคนั่นแหละ แต่เข้าใกล้ได้คือแรง นะฮะ โอเค นี่แน่ มีเมดอยู่ สวย ระวังเพื่อนเทรเซอร์อยู่นั่น เนี่ยแล้วผมก็ต้องไปรับ damage ฟาดหนึ่ง อ่าการหินได้ สวยครับ ฟาดเลยอย่างนี้ฟาดเลยอย่างนี้ฟาดเลย เออ เออ โอ้โห คือจะตีก็ เมื่อกี้เพื่อนเราหิวป่าวะ <laughs> เล่นยากเล่นยากมากรู้สึกเลยว่าเล่นยากมากคือเขาฮิวได้แหละครับแต่ฮิวไม่ทัน โดน damage โดน damage จากตัว damage ที่แบบเศร้าอ่ะ เขายอมมาแล้วแล้วผมมาออกมาไวไป รอเพื่อนก่อน ออกไปยังไงก็ตายครับอืม เออ เออ โอ๊ยยังอุตส่าห์โดนทิ้งนะ บ๊อบไปแล้ว โอ้โห เป็นบ๊อบที่ ที่ผมเศร้ามาก คือผมโดนดันมาตรงเนี้ย แต่ก็บอกไว้ก่อนไม่ใช่ว่าทุกคนจะเล่นแบบไม่ดีนะแต่ว่ามันมันเล่นตัวอื่นดีกว่าต้องบอกอย่างนี้แล้วกัน อืม คือถ้าแบบเล่นแทงตัวนี้เล่นแทงตัวอื่นดีกว่าอะไรเงี้ย เออ เออเออ ชนไปหนึ่งเออได้ครับ ฉันทำได้เพียงแค่เท่านี้ <laughs> มันยากมากคือฮิวไม่ทันครับฮิวไม่ทัน แต่ถามว่ามี damage ไหมมี damage นะแต่ว่าดูเดี๋ยวรับ damage หมื่นสาม คือแบบ ได้แค่ยืนรับ damage นะฮะ แต่เกมหน้าตั้งใจเล่นไหมลองดูลองดู <laughs> นี่ครับมีคนบอกเนี่ย Reinhardt เนี่ย Rein is very bad in this season Rein เป็นตัวละครที่แย่มากๆในซีซั่นนี้ไหมมีคนคิดเหมือนผมด้วยเห็นปะมันทำอะไรไม่ได้จริงๆเลยอ่ะ อืม <laughs> ไปผมเล่นกันต่อรอบนี้เรามาเล่นฝั่งบุกกันบ้างอืมมาดูว่าจะพินาศขนาดไหน ไม่ไม่ซีเรียสเลยนะเรื่องแพ้ชนะเนี่ยลองแบบตั้งใจเล่นดู หลายคนบอก bad กันเนี่ยครับมันเล่นโอ้โหแล้วเจอ Bastion เนี่ยโล่หายไปแล้วห้าร้อย <laughs> โล่หายไปแล้วห้าร้อยครับอุ้ยดูม ไปไงดีอะ โอ้โห ไฟไตจะโดนอะไรครับระยะนี้ โอเค เออ โอเค โอ้โอ้ฮิวกันไม่ทัน ฮิวกันไม่ทัน โอ้บัต เมื่อกี้โล่แตกแล้วด้วยครับ คือบัชชั่นคือแบบ ยิงชิวอะ แบบเดินยิงชิวเลยเนี่ยยิ่งตัวใหญ่นะเจอบัชชั่นเงี้ยหรือเจอตัวที่แบบ damage ต่อเนื่องอะทำอะไรอะ ไปครับพินไป โอเค บัชชั่นบอกโอ้โหเจออย่างเงี้ยคือ คือหมูอะจริงๆโอ้ ชนไม่ชนอีกตายอย่างเงี้ยผมตายโอ้โหโอ้โห อ้าวอ้าว อ๋อน่าจะโดนต่อยครับ คือเมื่อกี้รอดละแต่โดนต่อยฮะ เนี่ย Immortality Field รับแล้วครับแต่โดน รู้สึกเลยอะไรประโยชน์มากมันทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ แทงที่แบบทำอะไรไม่ได้จริงๆ เนี่ยดู damage เนี่ยยิ่งอ่ะยิ่งเจอแบบเนี้ยไม่ได้แทงแบบวัดกันแบบต่อหน้า อืมอ่ะ หาได้อยู่ ต้องพินให้โดนเท่านั้นนะครับ เฮ้รอฮิวรอฮิวรอฮิว โอ้ย <laughs> เนี่ยจังหวะจะพินอ่ะมันจะหุบโล่ถูกต้องไหมซึ่งมันก็จะโดนแบบปุ๊บตายเลย อืม เนี่ยยิ่งเจอเซนอีกเป็น meta เซนอีก โอ้โห แป๊บเดียวหาย จริง ตีไปทั้งหมดเท่าไหร่ครับ ตีไปทั้งหมดเท่าไหร่ครับเก้าร้อยเจ็ดสิบ เออ เออ เออโอ้ มีคนออกจากเกมไปแล้วใครออกฝั่งนู้นออกฝั่งนู้นออกฝั่งนู้นออกต้องได้อย่างเงี้ยฝั่งนู้นออกต้องได้ โดนเพื่อนเราโดน อืม ultimate อืม โอ้โห เอาไงอ่ะ ผมแล้วผมทำอะไรได้ไหม แล้วผมทำอะไรได้หรือเปล่า เมย์มาแล้วเมย์มาแล้ว เออ ข้ามเออไม่มีตัวอะไรแล้ว เออจะติดเลนอะไรล่ะเพื่อน อีกหนึ่งสิ่งที่ยังดีอยู่คือตรงนี้ฮะ คือคุณสามารถแบบ เออเออสวยมาแล้ว โยนโยนโยนไฟไฟไฟนี่ล่ะแรงแรง ถ้าโดนนี่หน้าสั่น เหนื่อยมากเลย <laughs> เป็นตัวที่แล้วเหนื่อยมากเลยครับ โอเค มา ชาร์จ เออแชคเตอร์มาแล้วนะน่าจะเป็นเชื่อผมน่าจะเป็นอีกไม่กี่คนหรอกที่เล่นไลฮาร์ดใน patch เนี้ยผมกล้าพูดเลย <laughs> เล่นโคตรยากเลยอ่ะ โหยิ่งตัวแบบ damage จัดๆอ่ะเนี่ยรับ damage เดียวเลย เออเออ โอ้บัชชั่นบัชชั่น โอ้ โอ้โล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  คือจะตีก็ไม่ได้เพราะว่ายังเข้าไม่ถึงตัวเห็นไหมเนี่ย จริงเชื่อไหมผมเอาเกมแพ้ดูสองเกมเลย <laughs> เออแต่ถ้าใครที่เล่นเก่งจริงๆก็ได้นะครับมากับทีมจริงๆก็เล่นได้ถ้าคอมอยากจะเล่นนะนะ แต่ว่าถ้าคุณโซโล่อะไรเงี้ยมันเป็นตัวที่แบบไร้ประโยชน์มากจริงๆทำทำอะไรไม่ไม่ค่อยได้ครับ คือเล่นตัวอื่นดีกว่าอย่างนี้แล้วกัน อืมไฟไปเอาไฟใส่อะไรวะผมไม่อย่างเงี้ยละไฟหนึ่งที ไม่ถึงอ่ะเอา มันตายได้ไง คนหนึ่งเพื่อนไม่มีโล่ เอเรามีเมดอะแต่ยังเข้ามาถึงตัวเลยอ่ะ อืม ตายไปซะโอ้โหแล้ว อืม ดูพิเคตดูฟิต เพื่อนบอกแทงให้ประโยชน์เลยก๊อปแทงอีกตัวแล้วกัน <laughs> เรโก้ไวเซอร์ เอาติด เอารถไม่ไป เอาแล้ว เขาไปสู้ที่ไหนวะนะ เออเออ อัพทนพร้อมกันอีก เออเออ ฟาดหนึ่งฟาดสอง ผมทำได้เพียงแค่เท่านี้ คือแบบถ้าโล่มันแตกอ่ะ คือมันเป็นตัวทำตัวโดน damage อย่างเดียวเลย ดิง พยายามเล่นแล้วนะหรือผมเล่นไม่ดีวะเออไม่รู้แต่แต่คิดว่าเล่นยากแล้วกันอ่ะเล่นยากแน่นอน ขึ้นบนขึ้นบนฟาดมาเออ พินไป เอ้ย เออคิริโกะจะตายนะ ฟาดฟาด เออ โอ้ อืมโอ้โหแล้วมันพินไม่โดน ตายเลยอย่างงี้ เออ อ๋อทุบพื้นใส่ โดนทุกอย่างแบบทุกอย่างจริงๆ เออ เล่นยากมาก คือยากจริง คือจริงๆแต่ถ้าแบบถ้าเล่นปกติถ้าเล่นแรงอะไรเงี้ยเปลี่ยนตัวนะ เออแต่นี่คือแบบให้มาให้มาดูครับว่ามันเล่นยากจริงเล่นยากแบบ โอ้ my god นี่เจอดูมอ่ะมันไม่ใช่แทงที่แบบต้องยืนมาท้าไง โอ้ ลดลดขนาดตัว ไลฮาร์ดหน่อยได้ไหมฮะคือเพื่อนฮิวกันแบบ ฮิวกันจนเหนื่อยแล้วอ่ะ เนี่ย อ่า โอเค ล็อกเก็ตพันชื่อ มา คือบัชชั่นตัวเดียวก็ยิงเราสบายดูดิดูดูโล่ โล่แบบโล่หายนั่งนี่หลังรถมองไม่เห็นมองไม่เห็นมองไม่เห็น มองไม่เห็น เออ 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 เอออ๋อ ผมโดนสกัดได้ไงอ่ะ Tactical Visor โอ้โห เฮ้ยนี่มันนั่นแหละ สู้สุดใจเหมือนกันแหละผมบอกเลย เออ นานรถให้ก็ได้ครับ ไม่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  เออ ตี เออฟาด ฟาด ฟาด เออ ฟาดหมด โอ้ โอ้ เออเหลือสามสิบ ทำจริงโอ้ มาเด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 มา เออ อืมชนไปเออ เออตีอะไรไม่รู้แล้วเนี่ย อี พี activated เออ เออ hammer down อะ hammer down แล้วเพื่อนนะ ฟาดเออเออ โอ้ถึงไปแล้วเหรอโอ้ my god โอ้ my god เหนื่อยมาก คือเหนื่อยมากครับ อ๋อเพื่อนบิกิตโอเคบิกิตโอเคอยู่ เล่นแบบเป็นแทงที่เล่นแล้วเหนื่อยมาก ผมรู้สึกมันแหลกๆป่ะผมไม่ได้เปิดปิงไว้ด้วยไง เฮ้ยไปเพื่อน เชื่อมั่น ว่า พ่อจะไป พ่อต้องไปให้ถึงไปถึงความฝันนะครับ เออแกยิงสนุกสนานเลยอ่ะ แกยิงมาแบบยิงชิวอ่ะยิงโอ้ย เออ เออมาดิ เออมันมันโดนผมอ่ะ ใครออกอีกอ่ะ ฟันหนึ่ง โอ้โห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  โอ้โหไปไหนได้มั่งอ่ะ เอาติดอีก โอเค เออฟาดโอเค ยืนฟาดอย่างเดียวตอนนี้ยืนฟาดอย่างเดียวมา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  หลบกันหลบกันหลบกัน นั่นแหละ เราก็ดันอยู่มาดิ มาดิทีนึงเพื่อนเออสุดยอด นั่นแหละ เราหวังได้แค่ Tactical Visor ไป เลยได้มา อืม โดนอยู่ พุ่งไปเอาไม่โดนอืมไม่มีคนมีแล้วหมดแล้วหมดแล้วหมดมา มี Hammer Down อยู่ รอที่เมมมาก่อนอืม ฟาด อืมอืมอุดอ่าโดน cancel มาเลยเพื่อนอืมเออเออ โดนไหมไม่โดนอ่ามันมาตีอีกแล้ว อ๋อนู้นมันคือซูเนรัสปะเนี่ยมันคือซูเนรัสปะวะผมเพิ่งเห็นเอาใครตายไม่รู้โอ้ เรลี่ เรลี่มาแล้ว เออ เออพินไม่โดนเลยพี่ชาย เออ เออเออไฟไม่โดน <laughs> ก็สนุกดีนะครับก็ก็เพลินๆคือถ้ามันเป็นจุดแคบๆเงี้ยมันก็ยังเล่นได้เว้ยแต่ถ้าแบบ เป็นทางยาวๆหรืออะไรที่แบบ เพื่อนเรายิงรอบทางเงี้ยก็เต็มที่แล้วอืม เนาะก็ประมาณนี้ครับเล่นชิวๆเพราะมันเล่นเออเพราะมันเล่นยากมากจริงๆอันนี้ยอมรับเลยว่ามันเป็นตัวละครที่แบบ เขาเล่นยากอ่ะคือผมเล่นแล้วผมรู้แล้วว่ามัน เนี่ยอันหา ultimate ไลน์อยู่ไหนคือทุบไม่ได้เลยโดนแบบคือถ้าโดนตัวแทงพวกเนี้ย เราจะกระเด็นไปกระเด็นมากระเด็นไปกระเด็นมาอะไรเงี้ยซึ่งมันสู้ยากมาก โดนแบบแป๊บเดียวก็ก็หลุดอ่ะ ultimate มันก็ใช้ยากด้วยนะถ้าแบบโดนตัวแบบกระแทกโดนตัวอะไรพวกเนี้ย จริง แทบจะไม่น่าเล่นเลยครับในส่วนของซีซั่นนี้สำหรับไรฮานครับก็ต้องรอดูว่าอนาคตจะปรับอะไรไหมซึ่งตอนนี้อย่าเพิ่งเล่นเลยครับนะไม่แนะนำให้เล่นเลยนะครับเป็นตัวที่บอกเลยว่าเหนื่อยมากนะครับผมโอเควันนี้มานี้แล้วกันนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับผม เหนื่อยมากครับสวัสดีครับ